ไม่ได้คิดถึงเธอเท่าไร แต่ก็ฝันเห็นเธอร่ำไป ฝันว่าเธอหอมแก้มเขา
วันนี้จะพามาดูบ้านแถวไหนคะเนี่ย
วันนี้เขตคลองสามวานะฮะสำหรับเพื่อนๆที่หาบ้านโซนไม่ไกลจากกรุงเทพหลังนี้รีโนเวทให้เกิน 100% นะฮะ จุดเด่นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ก็คือเป็นบ้านเดี่ยวไซส์ 51.2 ตารางวา ถือว่าเป็นไซส์ขนาดใหญ่เกินมาตรฐานนะฮะเพื่อนๆที่เป็นครอบครัวเริ่มต้นหรือว่าอนาคตที่อยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าชวนญาติ หรือว่าจะชวนเพื่อนๆมาสังสรรค์ปาร์ตี้ที่บ้านหลังนี้ก็เติมเต็มตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของ ทุกคนในครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบแน่นอนนะวันนี้เดี๋ยวเจโฮมจะพาส่องว่าจะสวยว้าวแล้วก็ฟังก์ชันตอบโจทย์แต่ละคนมากขนาดไหนนะฮะรถหน้าบ้านได้2คันแล้วก็เวลาไปจ่ายตลาดก็ สามารถ walk in ไปที่ในส่วนของตัวครัวได้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าบ้านก็พื้นที่ก็ยังเหลือๆเลยเผื่อ พ่อบ้านที่เป็นช่างนะฮะก็สามารถ ซ่อมรถหรือว่า DIY นู่นนี่เพิ่มเติมได้เลยก็ตอบโจทย์สำหรับ ครอบครัวที่เป็นครอบครัว DIY ครอบครัวช่างนี่ฮะแล้วก็จะเป็นส่วนของตัวหน้าบ้านก็มีเทอเรสให้เอาไว้นั่งชิลๆนะฮะเป็นแบบ คือฟีลลิ่งมันได้เลยนะมีระเบียงมีอะไรก็นั่งคุยสังสรรค์ญาติๆมาเพื่อนๆมาก็มุมนี้แหละเป็นมุมที่แบบว่าเติมเต็ม ความสุขของสมาชิกหรือว่าญาติๆที่มาเที่ยวมาเยี่ยมบ้านนะฮะ โซนด้านข้างอนาคตจะ ต่อเติมหรือว่าจะทำเป็นมุม คาเฟ่ก็เหมาะมากเหมาะมากแล้วก็โซนหลังบ้านก็จะเป็นโซนทุ่งนา สดชื่นผ่อนคลายฮะก็เป็นมุม recommend อีกมุมหนึ่งของ บ้านค่อนข้าง โปร่งโล่งเลยนะฮะก็นั่งชิลๆหรือว่านั่งทำงานตรงนี้ได้เลยนะฮะเป็นมุมผ่อนคลายอีกมุมหนึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวครัวนะครับตัวครัวก็ เราทำเป็นครัวไทยแล้วก็เป็นครัว built-in ภายในตัวบ้านให้2ครัวเลยนะฮะสำหรับ คนที่ทำงานทำกับข้าวเบาๆก็ทำในบ้านได้นะฮะส่วนถ้าเกิดว่าจะจัดหนักก็ครัวไทยนี่เลยฮะ ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวที่แบบว่า ทำส้มตำทำลาบนะฮะหนักๆเหมาะเลยเหมาะเลยแล้วก็ตัว ด้านข้างของตัวบ้านนะฮะด้วยความที่เป็นบ้านเดี่ยวก็จะได้เปรียบกว่าเพื่อนเวลาซื้อกับข้าวจ่ายตลาดมาก็ walk in เข้ามาที่ครัวได้เลยไม่ไปยุ่งในส่วนของตัวโถงของตัวบ้านนะครับส่วนของตัวชั้นล่างของตัวบ้านนะฮะก็ห้องโถงก็ได้ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น step ลงมานิดนึงมี ทำบันไดให้เรียบร้อยนะฮะก็แบ่งโซนโซนนี้ก็จะเป็นโซนรับแขกหรือว่าโซนนั่งชิลๆได้นะฮะก็ในส่วนของหน้าต่างตรงนี้เราสามารถเปิดหน้าต่างแล้วก็จอยกับ สมาชิกในครอบครัวที่อยู่ ด้านอีกห้องหนึ่งของตัวบ้านได้เวลาเปิด ประตูเปิดหน้าต่างออกไปก็สามารถจอยกันได้นะฮะเผื่อว่าเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันที่บ้านแล้วพื้นที่บางคนก็ มีลูกมาด้วยเผื่อเลี้ยงลูกตรงนี้ไปด้วยแล้วก็ enjoy กับสมาชิกเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันก็สามารถ save ค่าใช้จ่ายได้ในระดับหนึ่งนะฮะ เรามาในส่วนของตัวชั้น2กันนะครับก็ด้วยความที่เป็นบ้านเดี่ยวก็ค่อนข้างจะทำอะไรก็พื้นที่ก็เหลือๆนะฮะโซนนี้ก็จะหาเป็นชุดตรงชุดโต๊ะมาวางมาตั้งก็สามารถนั่งชิลๆได้นะฮะก็มีมุมเก๋ๆให้นะฮะก็ เป็นช่องแสงก็ดึงแสงจากธรรมชาติมาใช้นะฮะช่วงกลางวันก็จะได้ประหยัดไฟกันห้องนอนแต่ละห้องไซส์จะพอๆกันนะฮะแล้วก็มีช่องแสงให้ครบทุกห้องเลยนะฮะแต่ละห้องอยู่กันแบบสบายๆหลวมๆได้เลยนะฮะแล้วก็ก่อนที่จะไปห้อง master นะฮะก็แนะนำเลยนะฮะเป็นแบบ สวนสัตว์น้อยๆเห็นไหมฮะประดับเป็นตัวกระเบื้องก็มีนกมีอะไรก็เข้าห้องน้ำไปด้วยครับนับพวกลิงพวกนกเงือกไปด้วยเลยนะฮะก็ค่อนข้าง ครบค่อนข้างสมบูรณ์ห้องน้ำไซส์ใหญ่ ก็เวลานั่งก็ไม่อึดอัดสำหรับคนที่แบบว่า นั่ง ชอบเล่นโทรศัพท์ นั่งห้องน้ำไปด้วยก็เหมาะเลยนะฮะบ้านหลังนี้ก็ค่อนข้าง ไม่อึดอัดไม่คับแคบนะฮะวิวห้อง master ก็จะเป็นวิวด้านข้างของบ้านแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวิวทุ่งนานะฮะก็เปิดหน้าต่างออกไปก็ลมก็ปะทะลมก็ชิวๆเอื่อยๆเลยนะฮะก็ช่วงกลางวันก็อยู่ได้สบายๆแทบไม่ต้อง เปิดแอร์เลยนะฮะสำหรับคนที่แบบว่า work from home อยู่บ้านช่วงกลางวันก็ เป็นอีกหนึ่งหลังตัวเลือกนะครับ
เพื่อนๆหลายคนอาจตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะสรุปสักทีว่า บ้านหลังนี้ไซส์เท่าไหร่แล้วก็รายได้ต้องเท่าไหร่นะครับ ก็ หลังนี้ค่อนข้างกว้างนะฮะก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยนะฮะหลังนี้ 2 ชั้นเป็นบ้านเดี่ยวด้วยนะฮะ 51.2 ตารางวา ตั้งอยู่เขตคลองสามวานะฮะอยู่หมู่บ้าน KC Garden Home 14 อายุบ้านหลังนี้ก็แค่ 14 ปีเท่านั้นนะฮะค่อนข้างโครงการใหม่นะฮะก็สำหรับเพื่อนๆที่มีคุณสมบัติรายได้ 30,000 บาทก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้กันได้แล้วนะครับ